สวัสดีค่ะ แอมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันให้จบนะคะในหมวดของประโยคและวลีนะคะ ในส่วนของประโยคที่คุณอาจจะได้ยินนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะดูประโยคไปด้วยนะคะ แล้วก็ออกเสียงตามไปด้วย แล้วก็ดูทั้งภาษาไทยภาษาสวีดิชนะคะ เข้าไปได้นะคะที่ swedish4thai.com นะคะแล้วก็เลือกในหมวดของ วลีและประโยคนะคะ แล้วก็คลิกในหมวดย่อยที่เรียกว่าประโยคที่คุณอาจจะได้ยินนะคะ เอาเป็นว่าอย่ามาให้มาเสียเวลาเลยเนาะเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ประโยคต่อมานะคะก็คือว่า ต่อจากคนที่แล้วนะคะ งวดนี้ก็คือเรามาเริ่มที่ประโยคที่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ภาษาสวีดิชนะคะเรียกว่า bry dig inte om det bry dig inte om det bry dig inte om det นะคะ ก็คือถ้าจะเทียบได้กับภาษาอังกฤษก็คือ nothing to worry about นะคะ ก็คือว่าไม่ต้องห่วงหรอกไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะคะ ใช้ในสถานการณ์ไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยร้องคาราโอเกะเสียงดังมากอยู่ที่บ้านใช่ไหมร้องเพลงอย่างเมามันเสียงดัง แล้วทีนี้ เพื่อนเราก็หันไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยนี่เราร้องเสียงดังขนาดนี้ข้างบ้านเขาไม่ว่าหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราก็พูดไปว่า bry dig inte om det bry dig inte om det ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไม่เป็นไรก็คือไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอเคค่ะ ประโยคต่อมานะคะก็คือ เอาเลยเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเป็นภาษาสวีดิชก็ sätt igång sätt igång sätt igång นะคะ จะเห็นว่าถ้าอ่านแต่ละคำเนี่ยมันอ่านว่า sätt igång sätt igång แต่เมื่ออ่านมันเป็นประโยคทั้งประโยคแล้วนะคะ ก็จะเป็น sätt igång นะคะ ก็คือ เหมือนกับว่าlet's get started ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมมติว่าอ่ะ แข่งวิ่งใช่ไหมคะแข่งวิ่งก็คืออะไรเขาเรียกอะไรนะแบบ เข้าที่เตรียมพร้อมไปอย่างนั้นนะคะ ก็คือประมาณว่า ดูมันซะ ดูมันซะไม่ใช่ดูมันซะก็คือ <laughs> ทำมันซะดูมันซะทำมันซะก็คือเหมือนว่าเอาเลยเริ่มเลยละกันนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือคำนี้นั่นเองคำต่อมานี่อาจจะได้ยินบ่อยนะคะ ก็คือ ภาษาไทยเรียกว่าแน่นอน ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาษาสวีดิชก็เรียกนะคะ ว่าja visst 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 ต้องขออภัยวันนี้อาจจะงงๆมึนๆนิดนึงเพราะว่า <laughs> เกิดมีการ รอบนอกกวนนะคะ คุณสามีมากวนให้ขำฮาอยู่ก็เลยช่วงก็เลยว่าวันนี้ก็อาจจะแบบ งงๆกับชีวิตนิดนึงนะ แต่ว่าจะพยายาม ตั้งใจให้มากที่สุดละกันเนาะโอเคเรากลับมาที่คำว่า ja visst ja visst นะคะนั่นคือการออกเสียงก็คือว่าแน่นอนแทนที่เราจะแค่บอกว่า ja ใช่เนี่ยบางทีเราก็อยากจะแบบเพิ่มความที่ว่าอะไรนะใส่อารมณ์เข้าไปนิดนึงว่า ja visst ja visst นะคะก็ลองฟังแล้วก็ลอง ฝึกพูดตามไปด้วยละกันเนาะคำต่อมานะคะก็คือจะปฏิเสธทำไมล่ะจะปฏิเสธทำไมล่ะภาษาสวีดิชนะคะเรียกว่า varför inte varför inte varför inte ก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ why not ใช้ในกรณีไหนใช้ในสถานการณ์ไหนเช่น เราไปปาร์ตี้ใช่ไหมคะเราไปปาร์ตี้แล้วทีนี้เนี่ย เราก็มีคนชวนให้เราดื่มโค้กใช่ไหมคะ แล้วด้วยความที่เราเป็นผู้ดีใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากจะดื่มโค้กแต่เราอยากจะดื่มไวน์แดงใช่ไหมคะอันนี้ออกแนวตอแหลนะก็คือทีนี้เขาก็เลยถามว่าคุณจะเอาโค้กไหมเราก็เลยบอกว่าไม่ละค่ะไม่ละค่ะขอบคุณค่ะเขาก็เลยถามว่า varför inte อ๋อทำไมไม่ดื่มโค้กล่ะ ทำไมไม่ดื่มโค้กล่ะอะไรประมาณนี้ก็คือเขาก็ถามว่า varför inte varför inte นะคะโอเคค่ะคำต่อมานะคะยิ่งเร็วได้ยิ่งดี นะคะ Ju förr desto bättre Ju förr desto bättre นะคะก็คือประมาณว่าThe sooner the better นะคะก็คือว่า ยิ่งเร็วได้ยิ่งดีนะคะแต่ว่าถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเช่นอะสมมุติว่าจะใช้ในสถานการณ์ไหนก็คือจะใช้ในสถานการณ์เช่น นี่นะ เขาเรียกอะไร blåbär นะคะก็คือ blueberry นะคะในป่าเนี่ย มันใกล้จะแบบเน่าแล้วว่า เราออกไปเก็บบลูเบอรี่กันไหมจะได้เอากลับมาทำแยมทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่ายิ่งไปเก็บเร็วได้ยิ่งดีนะคะก็คือ Ju förr desto bättre.